สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ท้องฟ้าก็สวยมากๆเลยนะท่านผู้ชมที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเนาะ แดดก็จัดจ้านกันดีจริงๆนะท่านผู้ชม สำหรับแดดที่นี่เนาะ หากใครชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะหรืออยากจะมา ท่องเที่ยวที่หลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ จะพาไปดูนะท่านผู้ชมนะว่า บรรยากาศที่นี่เป็นอย่างไรนะท่านผู้ชมสำหรับที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเนาะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะสดชื่นนะท่านผู้ชม นานแล้วนะท่านผู้ชมนะที่ไม่ได้มาถ่ายทำที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง สวยงามนะท่านผู้ชม สำหรับที่นี่เนาะที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะที่ ใต้ต้นมะขามนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าช่างเขากำลังก่อสร้างกันอยู่เนาะทำงานของเขาอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปขอตัวเลขที่ ใต้ต้นมะขามนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมที่ ท่านผู้ชมมองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมมากราบไหว้หลวงปู่สวงที่นี่นะท่านผู้ชม หรือจะมาทำบุญที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแอดมินเชิญชวนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่อยากจะพาแฟนพาลูกพาหลานพาคนรู้ใจ หรือจะพา ญาติพี่น้องมาเนาะมาขอตัวเลขที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม หรือจะเป็นที่นี่เนาะที่ต้นมะขาม นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขที่ใต้ต้นมะขามด้วยกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูซิว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะงวดที่แล้ว39นะท่านผู้ชมที่เราได้ไปเนาะ แต่ตัวเลขรถนะท่านผู้ชมเนาะหวยออก29นั่นเองนะท่านผู้ชม แต่งวดที่แล้วเราได้39เนาะเดี๋ยวมาดูว่า งวดนี้เราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะเห็นตัวไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มานะท่านผู้ชมเนาะ เราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนาะ เผื่อใครเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม อาจจะมีใครตาดีเนาะ เห็นตัวไหนก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ตัวเลขนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจะพยายามถ่ายไปให้ทั่วๆนะท่านผู้ชม เผื่อใครตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะเห็นตัวเลขตัวสำคัญ ตัวที่ตรงใจเราก็ได้นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆครั้งนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม และแอดมินจะพยายามถ่ายนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแอดมินมองเห็นแล้วนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เลข5กับเลข6นะครับที่อยู่ติดกันเนาะ5665หรือจะเป็น5995ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม5665 5995นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะ ปลายมือแอดมินนะครับนี่เลข5เนาะนี่เลข6นะท่านผู้ชม5665นะท่านผู้ชมเนาะ มองไปทำไมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเหรอท่านผู้ชมมีเลข5เลข6เลข7นั่นนี่5 6 7นั่นนี่ ทำไมขึ้นมา3ตัวท่านผู้ชม เอาเป็นว่าแอดมินจะอ่านให้2อันนะท่านผู้ชมเนาะ5665นะท่านผู้ชม5995เนาะ6776นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น5775ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเห็นอยู่3ตัวนะท่านผู้ชมมีเลข5เลข6เลข7นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม5665 5995นะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็น6776ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะหรือจะเป็น5775ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือไม่นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมหรือเห็นตัวอื่นท่านผู้ชม อันนี้เลข5นะท่านผู้ชมอันนี้เลข6เนาะ5665 5995นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นเลข7นะท่านผู้ชมอยู่ติดเลข6อีกตัวเนาะ เนี่ยท่านผู้ชม6776ด้วยเนาะ หรือจะเป็น5775ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลขมองเห็นอยู่3ตัวนะท่านผู้ชมเนาะมีเลข5เลข6เลข7นะท่านผู้ชม5665 5995 6776นะท่านผู้ชมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่าลืม7997ด้วยนะท่านผู้ชม เราจะหาว่าไม่บอกนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะถ่ายมุมกว้างให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะใครเห็นตัวไหนก็ เก็บไปพิจารณากันเอาเองนะท่านผู้ชมนะเผื่อเห็นไม่เหมือนกันกับแอดมินนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่อยู่ที่ต้นมะขามนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินมองเห็นตัวเลขอยู่3ตัวนะท่านผู้ชมเนาะมี5มี6มี7นะท่านผู้ชมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่าลืมนะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ5665 5995 6776 7997นะท่านผู้ชมนะ6กับ9ตัวเดียวกันนะอย่าลืมนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินเทพณัฐกรกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะถ่ายทำให้ดูให้ทั่วๆนะท่านผู้ชมเนาะเผื่อใครเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันกับแอดมินเนาะก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณานะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ใครมองเห็นแตกต่างกับแอดมินก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นตัวเลขไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับก็ติดตามกับแอดมินเทพณัฐกรเนาะ ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเป็นช่องของแอดมินทั้งสองช่องนะท่านผู้ชม หากชื่นชอบเนาะหรือไปดูเข้าไปดูทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมก็จะได้ อรรถรสกันหรือได้ตัวเลขเพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราจะจบไว้แค่นี้นะท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ